เวียงป่าแก้ว บนพื้นที่ สิบห้า ไร่เศษ บ้านสำนักโก ตำบลไร่รถ อำเภอดอนเจดี จังหวัดสุพรรณบุรี หลักกิโลเมตรที่เจ็ด ระหว่างถนนอบต.ไร่รถ สู่บ้านหนองแจง คือสถานที่ตั้ง ศูนย์สมาธิประทีปโลก สถาบันค้นคว้ากฎแห่งกรรมสากล ด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือของศาลาสมปรารถนาธรรม คือจุดสถานศักดิ์สิทธิ์มีมงคลนามว่า เวียงป่าแก้ว เวียงป่าแก้ว รังสรรค์ขึ้นด้วยดวงใจอันทุ่มเท เปี่ยมท้นด้วยรักเทิดทูนในพระพุทธศาสนา ของคุณเปา อัตภักษ์ ณ นคร เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา และอาจริยบูชา แด่หลวงพ่อมั่นคง ประธานสงฆ์ศูนย์สมาธิประทีปโลก พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทพุทธวิชาให้รู้แจ้ง เวียงหมายถึงเมือง ป่าหมายถึงสวนไผ่อันร่มรื่น แก้วหมายถึงดวงแก้วนาคา สามสิ่งนี้รวมกันจึงก่อกำเนิดเกิดเป็น เวียงป่าแก้ว สถานเวียงป่าแก้วประกอบด้วยสวนไผ่อันน่ารื่นรม สระน้ำใหญ่มีน้ำใสเปี่ยมฝั่ง มีฝูงปลามากมายแหวกว่ายถ่ายทัก ต่อไปเวียงป่าแก้วจุดนี้จะจัดเป็นสถานที่ปฏิบัติภาวนาในบรรยากาศสวนป่า เป็นการหวนรำลึกถึงสมัยครั้งพุทธกาล สองพันหกร้อย กว่าปีที่ผ่านมา ณ กรุงราชคฤห์ พระเจ้าพิมพิสารได้ถวายสวนป่าไผ่ให้เป็นวัดแห่งแรกในบวรพุทธศาสนา โดยมีนามว่าเวรุวนาราม
อุทยานเวฬุวัน ให้เป็นพระอาราม เพราะเป็นป่าไผ่ร่มรื่น สถานที่ก็กว้างใหญ่ไม่ห่างไกลจากเมือง แต่เป็นที่มีความสงบร่มรื่น ขอพระพุทธองค์ทรงอนุญาตให้หม่อมฉันได้สร้างพระอารามที่นั่นถวายด้วยเถิด
เวรุวนาราม แปลเป็นไทยว่า วัดสวนไผ่ วัดเวรุวันสมัยครั้งพุทธกาลนั้นตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำสรัสวดี ใกล้กับเชิงภูเขาเวภาระปันพศมีตโปธาระหมายถึงทานน้ำร้อนขั้นอยู่ระหว่างกลาง ส่วนเวรุวันในประทีปโลกนั้นมีสระอโนดาตขั้นกลางระหว่างถนนหลวง เวียงป่าแก้วปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกอบด้วยมณฑปแก้วนาคา บรรณศาลาศิลามณี ถนนคอนกรีตรอบสระอโนดาต และยังมีโครงการก่อสร้างต่างๆดังต่อไปนี้ หนึ่ง สร้างอาคารวิปัสสนา สอง สร้างห้องสุขา สาม สร้างระบบน้ำ สี่ สร้างพระพุทธประติมากรรม ห้า สร้างนาคราชบัลลังก์กลางสระอโนดาตสำหรับเป็นที่ประทับพระพุทธประติมากรรม รามสัมมาสัมพุทธะ เวียงป่าแก้วกำหนดเป็นจุดธุดงคสถาน ด้วยว่ามีความร่มรื่นแห่งสวนไผ่ เป็นจุดรมณียสถาน จุดรวมพลังงานบวกศักดิ์สิทธิ์แห่งศูนย์สมาธิประทีปโลก เรียนเชิญสาธุชนผู้รักในพระพุทธศาสนา ผู้เห็นค่าอันยิ่งใหญ่ในพุทธคำสอนติดตามความคืบหน้าในการรังสรรค์งานศักดิ์สิทธิ์แห่งเวียงป่าแก้วได้ที่ช่อง ติ๊กต็อก กระดานหกคาเฟ่ได้เลย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เอาบรรยากาศบุญใหญ่มาฝากนะคะ ในภาพที่เห็นก็จะเป็นชาวบ้าน คณะพระสงฆ์และแม่ชีนะคะ ต่างก็ร่วมแรงร่วมใจนะคะ ในการเทพื้นป่าไผ่นี้จากที่พวกเราเคยเห็นก็คือรกร้างค่ะ ให้มาเป็นลานปฏิบัติธรรมนะคะ โดยมีเจ้าภาพหลักก็คือคุณเปานั่นเองที่เล็งเห็นประโยชน์ในส่วนตรงนี้นะคะ และคุณเปาเองก็ได้ถวายศาลา ปรับพื้นที่บริเวณป่าไผ่ รวมถึงจะเทพื้นถนนรอบๆบริเวณสระน้ำและสร้างห้องน้ำนะคะ เพื่อให้พวกเราทุกคนที่มาปฏิบัติธรรมนะคะ ได้ใช้ในการปลดทุกข์ด้วยค่ะ และบุญกุศลนี้นะคะ ขอเชิญทุกๆท่านนะคะ ร่วมอนุโมทนากับคุณเปาด้วยนะคะ ตอนแรกนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าคุณเปาจะเปิดให้ทุกคนร่วมบุญได้ไหม และวันนี้คุณเปาก็บอกว่าเปิดค่ะ ถ้าใครอยากร่วมบุญก็เชิญร่วมบุญกับคุณเปามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราแฮชแท็กไว้ให้ด้านล่างนะคะ กระดานหกคาเฟ่ค่ะ และขอเชิญเพื่อนๆนะคะ มาร่วมปฏิบัติธรรมณศูนย์สมาธิประทีปโลกจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ และนี่คือบรรยากาศป่าไผ่นะคะ โดยหลวงพ่อท่านตั้งชื่อให้ว่าเวียงป่าแก้วค่ะ คุณเปาเจ้าภาพของเรานะคะ
มาร่วมรับแสงแห่งประทีปนะคะเพื่อที่จะไปต่อยอดทำเรื่องดีๆให้กับพุทธศาสนาแล้วก็ประชาชนชาวโลกต่อไปที่ประทีปโลกนะคะศูนย์สมาธิประทีปโลกดอนเจดีย์ค่ะ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ